สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูฟิลนะคะ ในรายวิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน สอง ในระดับม.ต้นนะคะ วันนี้คุณครูฟิลจะมาสอนนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดพลังงานไฟฟ้าโดยใช้กลยุทธ์หลัก สาม อ อที่หนึ่ง อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า อที่สอง อาคารประหยัดไฟฟ้า อที่สาม อุปนิสัยในการประหยัดไฟฟ้า เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเนื้อหาวิชาในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าทั้ง สาม อ นั้นเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลย พลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ และมีความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เชื้อเพลิงประเภทฟอสซิลที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าที่มีแนวโน้มต่ำลงและลดลงอย่างต่อเนื่องอาจจะส่งผลกระทบต่อการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าในอนาคต ดังนั้นนักศึกษาจะต้องตระหนักในถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัดและอย่างรู้คุณค่านะคะ นักศึกษารู้ไหมคะ การประหยัดพลังงานไฟฟ้าคืออะไร การประหยัดพลังงานไฟฟ้าคือการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและรู้คุณค่า การประหยัดพลังงานไฟฟ้านอกจากจะช่วยลดปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าในครัวเรือนและประเทศชาติแล้ว ยังช่วยลดปัญหาผลกระทบที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมได้ด้วย กลยุทธ์หนึ่งของประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จในด้านการประหยัดการใช้ไฟฟ้าและพลังงานของชาติคือ กลยุทธ์พลังงานไฟฟ้า สาม อ นักศึกษารู้ไหมคะ สาม อ มีอะไรบ้าง กลยุทธ์ อหนึ่ง อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า กลยุทธ์ อหนึ่ง คืออุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าเป็นการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนเปลี่ยนแปลงมาใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงและประหยัดไฟกฟผ.จึงได้ดำเนินโครงการฉลากประหยัดพลังงานไฟฟ้าเบอร์ ห้า หรือฉลากเบอร์ ห้า นั่นเอง ซึ่งเป็นการดำเนินงานด้วยมาตรฐานประสิทธิภาพด้านพลังงาน โดยใช้ฉลากแสดงระดับประสิทธิภาพไฟฟ้า ปัจจุบันอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากเบอร์ ห้า มีหลายชนิด เช่น อะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมคะ หนึ่ง ตู้เย็น สอง เครื่องปรับอากาศ พัดลมไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งหลอดไฟ แอล อี ดี ที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ กลยุทธ์ อที่สอง คืออาคารประหยัดไฟฟ้า เป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม เห็นความสำคัญและพร้อมใจกันใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าที่มีคุณภาพสูง พร้อมกับการใช้มาตรการต่างๆ ที่เป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ได้แก่ การบริการการใช้ไฟฟ้า การปรับปรุงระบบป้องกันความร้อนเข้าสู่อาคาร การใช้ระบบปรับอากาศประสิทธิภาพสูง การปรับปรุงระบบแสงสว่าง และการจัดอบรมให้ความรู้ด้านการใช้พลังงานไฟฟ้า ทั้งนี้การประหยัดพลังงานไฟฟ้าในอาคารสามารถดำเนินการได้ดังนี้ หนึ่ง ออกแบบวางตำแหน่งอาคาร ควรออกแบบให้ด้านยาวของอาคารหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกและทิศตะวันตก สอง ปลูกไม้ยืนต้นให้ร่มเงาแก่อาคาร พร้อมทั้งชายคา หลังคา หรือจัดแผงบังแดดช่วยเสริมการบังแดด สาม ออกแบบภูมิทัศน์รอบอาคารเพื่อลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคาร เช่น ปลูกหญ้ารอบอาคาร ขุดสระน้ำ ติดตั้งน้ำพุ ดักลมก่อนพัดเข้าสู่อาคาร และปลูกไม้ยืนต้นให้ร่มเงาเป็นต้น สี่ ใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติเป็นฉนวนความร้อน สะท้อนหรือป้องกันความร้อนเป็นผนังหลังคา และฝ้าเพดานของอาคาร ห้า ใช้วัสดุหรือนวัตกรรมที่ช่วยระบายความร้อน เช่น ลูกระบายอากาศอลูมิเนียมที่ทำงานโดยไม่ต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้า หก ใช้ระบบปรับอากาศชนิดประหยัดไฟ และแยกสวิตช์เปิดปิดเฉพาะเครื่องเพื่อให้ควบคุมการเปิดปิดตามความต้องการใช้งานในแต่ละบริเวณ เจ็ด ลดจำนวนพัดลมดูดอากาศเพื่อป้องกันการสูญเสียอากาศเย็นไม่ให้ออกไปจากห้องปรับอากาศมากเกินไป แปด ใช้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติในเวลากลางวันแทนแสงสว่างจากไฟฟ้า เช่น ใช้กระเบื้องโปร่งแสง หน้าต่างกระจกใสเป็นต้น เก้า ใช้หลอดไฟฟ้าแสงสว่างชนิดเกิดความร้อนน้อยที่ดวงโคม เช่น หลอดฟลูออเรสเซนต์ลดความร้อนจากหลอดไฟฟ้าแสงสว่างโดยไม่จำเป็น และข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ ใช้อุปกรณ์นวัตกรรม เช่น บัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์กับหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เพื่อยืดอายุการใช้งานของหลอดไฟและประหยัดค่าไฟฟ้า รวมทั้งใช้ครอบโลหะสะท้อนแสง เพื่อช่วยเพิ่มความสว่างแก่หลอดไฟได้ สองถึงสาม เท่า โดยใช้จำนวนหลอดไฟฟ้าเท่าเดิม กลยุทธ์อ สาม อุปนิสัยประหยัดไฟฟ้า กลยุทธ์อ สาม อุปนิสัยประหยัดไฟฟ้าคืออะไรนักศึกษารู้ไหมคะ กลยุทธ์อที่สาม เป็นการปลูกจิตสำนึกและอุปนิสัยให้นักศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนไทย ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งปฏิบัติหลักในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนมีดังนี้ หนึ่ง ปิดและถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้ งานเครื่องใช้ไฟฟ้า สอง หมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ สาม เลือกขนาดของของใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งาน ทั้งนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดมีวิธีการใช้งานเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าที่แตกต่างกันดังภาพเลย
สวัสดีครับ วันนี้เอนจี้
เจอจ้า
และพี่ไบรท์พวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เคล็ดลับการประหยัดไฟง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเองกันครับ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ ห้า ติดดาว ว้าวว้าวยิ่งดาวเยอะ ยิ่งประหยัดนะครับ
เจอจ้าอยากชวนเพื่อนๆทุกคนหันมาใช้เครื่องปรับอากาศอย่างถูกวิธี ปรับอุณหภูมิที่ ยี่สิบหกถึง ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และเปิดพัดลม ช่วยกระจายความเย็นครับ
หรือแค่ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้และถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานกันนะครับ
เอ็น จี แนะนำให้เปลี่ยนใช้หลอด แอล อี ดี เพราะกินไฟน้อยกว่า สว่างทนทาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ
ที่สำคัญอย่าลืมซักและรีดเสื้อผ้าครั้งละมากๆ ช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะเลยล่ะครับ
เคล็ดลับสุดท้ายจากพี่ไบรท์การปลูกต้นไม้รอบบ้านช่วยฟอกอากาศและทำให้บ้านเย็นขึ้นได้ครับ
สามการไฟฟ้าชวนคนไทยลดใช้พลังงานมาร่วมรักโลกรักพลังงานกันนะครับ
การไฟฟ้าชวนคนไทยลดใช้พลังงานมาร่วมรักโลกรักพลังงานกันนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะนักศึกษาของครูฟิววันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับ สาม อ หลักกลยุทธ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า เรามาทบทวนกันดีกว่า กลยุทธ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้า สาม อ อ ที่หนึ่ง อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้า อ ที่สอง อาคารประหยัดไฟฟ้า และ อ ที่สาม อุปนิสัยในการประหยัดไฟฟ้าสำหรับวันนี้ครูฟิวก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนำวิธีการและความรู้ที่ได้ไปประหยัดพลังงานไฟฟ้าเพื่อช่วยชาติของเรากันนะคะ บ๊ายบาย
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope.